สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมงในเวลา เก้านาฬิกากันค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงใช้มาตรา สี่สิบสี่ ควบคุมตัวผู้โพสต์ข้อความเตรียมก่อเหตุป่วนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สอบสวนขยายผลหลังเกิดเหตุระเบิดที่เกาะสมุย พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยความคืบหน้าการคลี่คลายคดีวางระเบิดห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าเมื่อช่วงค่ำวานนี้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นำตัวนายนรินทร์อ่ำหนองบัว หรือที่รู้จักกันในโซเชียลมีเดียว่าเอ็มเสื้อแดง ซึ่งโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก คืนนี้จัดหนักที่สุราษฎร์ก่อนที่จะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้น เข้าให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ เพื่อสอบสวนและขยายความเชื่อมโยงไปยังผู้ที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมด โดยเจ้าหน้าที่พบตัวนายนรินทร์ที่แคมป์คนงานเทศบาล อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี และได้เชิญตัวมาให้ข้อมูล ซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อดูแลและรักษาความสงบครั้งแรกหลังประกาศใช้ เบื้องต้นนายนรินทร์ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลายประเด็น แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้ จำเป็นต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงจากแหล่งข้อมูลอื่นประกอบกัน ส่วนสภาพอากาศตลอดวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนเกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง ลมแรง ลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ในภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก และกรุงเทพมหานครมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง ที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อน มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้อากาศร้อนมีพายุฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่ง ร้อยละสี่สิบ ขออภัยค่ะ ร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อน มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ไปที่ข่าวต่างประเทศกันค่ะ นักท่องเที่ยวแห่ชมงานดอกเทศกาลดอกซากุระบานประจำปี ซึ่งจัดขึ้นในเมืองหลวงของสหรัฐ นักท่องเที่ยวพากันเดินทางมาชมดอกซากุระ ซึ่งบานสะพรั่งเต็มที่รอบบริเวณสระไทดัลเบซินในกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวานนี้ ในระหว่างงานเทศกาลดอกซากุระบานแห่งชาติ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หรือเมื่อ หนึ่งร้อยสาม ปีก่อน เมื่อนายยูกิโกะ โอซากิ นายกเทศมนตรีกรุงโตเกียว ได้มอบต้นซากุระจำนวนทั้งสิ้น สามพัน ต้น เพื่อเป็นของขวัญแด่กรุงวอชิงตันดีซี การจัดงานเทศกาลดอกซากุระบานนี้ ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิในสหรัฐ โดยในทุกๆปีก็จะมีนักท่องเที่ยวแห่มาชมความงดงามของดอกซากุระที่นี่มากกว่า หนึ่งล้านคน นอกจากความสวยงามของดอกซากุระแล้ว ก็ยังมีการจัดการแสดงด้านศิลปวัฒนธรรมและกิจกรรมอื่นๆ ภายในงานเทศกาลประจำปีนี้อีกด้วย และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา เก้านาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา สิบนาฬิกา สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด